อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สัปดาห์นี้ก็มีข่าวแจ้งให้ทราบนะครับ ก่อนอื่น อยากจะได้บอกกับพวกเรานะครับว่า ในการอาซานครั้งแรกเนี่ย เมื่อมีการอาซานครั้งแรกแล้ว ท่านใดที่อยู่บริเวณทางด้านนอก ขอให้ เข้าพยายามเข้ามาในมัสยิดให้ครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนที่อาซานครั้งที่สองจะเกิดขึ้น เพราะเนื่องจากว่าการละหมาดวันศุกร์เนี่ย สองคุตบะห์เป็นส่วนหนึ่งของ การละหมาด นะครับ การที่เรานั่งที่ศาลาก็ดี หรือนั่งบริเวณภายนอกก็ดีเนี่ย ไม่ได้อยู่ในอิริยาบถของการ นั่ง เพื่อที่จะอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นก็ขอ เรียนย้ำกันเรื่องเราวันนี้ถือเป็นการ บอกกล่าวกันย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับฮัจยีซอและห์วันโด นะก็ แจ้งให้ทราบเขาจัดการแต่งลูกสาวของท่านนะครับที่บาแลสายกองดินวันอาทิตย์ ก็ขอเชิญท่านทุกท่านนะครับไปร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบสี่นาฬิกาณที่บาแลสายกองดินนะครับ วันเสาร์ที่ผ่านมา โรงเรียนซาลิมุจินานจัดงานน้ำชาการกุศล ของโรงเรียน ขอบคุณพวกเราทุกๆคนนะครับที่มามีส่วนร่วมกัน ในการสนับสนุนร้านค้า ในการสนับสนุนสิ่งต่างๆร่วมบริจาค ก็แจ้งให้ทราบนะรายได้ หากค่าใช้จ่ายแล้วคงเหลือสุทธิ สามแสนแปดหมื่น บาท ก็จะได้นำไปใช้ในเรื่องของเป็นค่าตอบแทนครู ตอนนี้ของครูซาลิมุจินานมีครูสิบห้าคน นะครับค่าตอบแทนก็เดือนหนึ่งก็ ถ้า สามพัน ก็เดือนละ สี่หมื่นห้าพัน นะครับอันนี้จะเป็นจุดส่วนเสริม พอมัสยิดจะออกให้ สองพัน อีกพันหนึ่งเนี่ย โรงเรียนก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปไปเพิ่มให้ครับก็ถือเป็นการ ลดค่าใช้จ่ายของโรงเรียนส่วนหนึ่งและเป็นการลดค่าใช้จ่ายของมัสยิด อันนี้ก็ขอบคุณพวกเราทุกๆคนเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเราจัดงานกันบ่อย แต่สิ่งหนึ่งที่ พวกเราเป็นการฝึกการให้ ที่ที่อื่นอาจจะไม่เหมือนบ้านเรา แล้วก็ทุกคนก็ไม่ได้บ่นว่าจัดกันบ่อยจัดกันบ่อยแต่ว่าทุกคนมีการฝึกว่าสิ่งที่เรารักที่สุดก็คือเงินของเรานี่แหละ เงินในกระเป๋าของท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านรักมาก แต่ท่านรักเพราะจะจ่ายสิ่งที่ท่านรักไปเพื่องานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลฮัมดุลิลละห์ เป็นการฝึกสำหรับตัวเราแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังๆต่อๆไปขอบคุณทุกท่านนะครับ แต่ว่าในวันงานเนี่ย มีสิ่งหนึ่งเนี่ยไม่สบายใจ วันนั้นเนี่ยมีเด็กมาไล่ฟันกันเนี่ยตรงนี้ ตรงตีนสะพานเนี่ย แล้วเป็นเด็กในบ้านเราด้วย แล้วก็จับได้ มีอาวุธมีด มันก็ความรู้สึกส่วนหนึ่งก็คือพวกเราเนี่ยลูกหลานของพวกเราบางทีเรา ยังปลูกฝังไม่เพียงพอ หรือว่าสังคมของเราเองยังไม่สามารถที่จะบีบรัดเขาให้อยู่ในแนวทางที่ดี เราปล่อยปละละเลย นั้นเราเห็นแล้วพฤติกรรมอย่างนี้คือบุตรหลานของพวกเรา วันนั้นจับได้แล้วก็มาตักเตือน แต่ว่าไม่ได้ส่งตำรวจเท่านั้นแหละรู้ว่าเป็นลูกของใคร ก็ ฝากเรื่องนี้เราลูกหลานของท่านท่านรักมากนะครับแต่ว่ารักอย่างไรก็ต้องให้อยู่ในกรอบอยู่ในแนวทางแล้วก็เป็นการป้องกันบุตรหลานของพวกเรานะครับ ก็ ข่าวข่าวหนึ่งก็คือในวัน วันนี้จะมีนาซะนะครับ ก่อนละหมาดอัสรี มีผู้เสียชีวิตคือมูนาคุณมูนาอยู่ซอยหวังสมัน ตายที่โรงพยาบาลเดี๋ยวจะเอากลับมาที่อาคารส่งเสริมศาสนกิจ ในช่วงก่อนละหมาดอาซัดนะครับ นะก่อนละหมาดอาซัดก็แจ้งให้พวกเราทราบนะก่อนละหมาดอาซัดจะมีญะนาซะห์นะครับ แล้วก็ กิจกรรมต่างๆก็แจ้งพวกเราทราบแล้วก็ในวันนี้ อิหมัมเราจะมีข่าวนิดไหม